ครับวันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการแพ็คหน่อกล้วยแบบประหยัดแล้วก็ดูดี ฮะแพ็คหน่อกล้วยขั้นเทพ แต่เป็นเทพเทียนชัยนะครับ <laughs> ครับ หน่อกล้วยปกติแล้วเนี่ยมันก็อย่างที่เห็นนะครับมันจะมีน้ำมียางออกตลอดเวลา ก็ห่อมันซะหน่อยครับเดี๋ยวนะ เอากระดาษตรงนี้แหละครับเป็นตัวซับยาง ตัดให้พอดีก่อนครับแล้วก็กระดาษนี่นะครับซับยาง ก็สลับกันไป แบบนี้โอเคครับแล้วก็ห่อ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ถุงดำใส่ถุงดำก็ยาวๆหน่อยนะครับไม่ต้องไปประหยัดมัน ใส่ถุงดำครับใส่ถุงดำถุงดำก็ พวกนี้มันเป็นมียาง มีน้ำ ก็ต้องให้มัน safety หน่อย แล้วก็รีดอากาศออกให้หมดครับ ครับรีดอากาศออกซะมันจะได้ไม่ป่องไปป่องมาครับ กระดาษมัน ก็จะช่วยซับน้ำที่ออกมาครับแทนที่จะไหลเละเทะมันก็ ถูกกระดาษดูดซับเข้าไป ครับสองเส้นนะครับเส้นเดียวมันขาดเดี๋ยวจะมีปัญหา แค่นี้ก็จัดส่งได้แล้วครับ เมื่อก่อนเนี้ยผมมีปัญหาเรื่องกล่องเพราะว่า ใหญ่ไปเล็กไปมันไม่พอดีขนาดกับหน่อสินค้าที่เราจะส่งไง ครับหากล่องไปเถอะต้องตุนกล่องเป็นร้อยๆโลครับ อันนี้ก็ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่ง เรียกว่ากันเหนียวครับ ครับ อย่าลืมนะครับเรื่องอากาศ รีดออกให้เยอะๆครับมันจะได้ไม่ป่อง เก็บความเรียบร้อยของสินค้าครับ ส่งได้แล้วนะครับแบบนี้ นะครับมันจะกันน้ำได้ดี ส่วนอันนี้ก็เป็น วิธีการปลูกการดูแลครับก็ฝากไปด้วยเดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง จับใส่ถุงครับจับใส่ถุง คือซีลกันน้ำอีกรอบหนึ่ง นี่เป็นคู่มือนะครับคู่มือการปลูกการดูแลคร่าวๆ ก็ให้ไปครับบางคนก็ทิ้งไปก็ไม่เป็นไร เราถือว่าเราเจตนาดีให้ไปแล้ว <laughs> สกอตเทปติด <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ กดให้แน่นๆอาจจะได้ลื่น เนี่ยอย่างแน่นๆปักเลย อยากปล่อยก็ปล่อยไม่อยากปล่อยก็ตัดยาวๆก็ได้ครับ อย่าไปตัดชิดนะครับบางทีรอยเนี่ยฮะมันน้อยถ้าเราตัดยาวๆก็จะยังเหลือ มันมีหลายขนาดนะครับไอ้พวกเนี้ยเอาตามที่เราต้องการใช้7 นิ้ว8 นิ้ว10 นิ้ว12 นิ้ว17 นิ้วก็ซื้อมาตามนั้นครับความกว้างขนาด แต่อย่างบ้านผมเนี่ยซื้อทุกขนาด <laughs> เอาให้เหมาะกับสินค้าไงฮะ เสร็จแล้วไม่มีอะไรครับต่อไปก็พ่นครับพ่น ตรงที่เราเจาะรูไว้นะฮะก็ เอาที่หลังให้ลมมันออกทางด้านนั้น แล้วก็ เมื่อได้ที่แล้วก็ลดความร้อนลงลดความแรงลงครับเป็นช้าๆ keyword ในการค้นหานะครับ อย่างตัวเนี้ย เราพิมพ์คำว่าเครื่องเป่าลมร้อนครับเดี๋ยวมันขึ้นมาเอง ส่วนไอ้ตัวพลาสติกที่ผมใช้ห่อเนี่ยให้พิมพ์คำว่า พลาสติกหดตัวอะไรพวกนี้ครับ ลูกฟิล์มฟิล์มยืดฟิล์มหดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยส่งได้ แปะที่อยู่ผู้รับส่งได้ครับ เนียนเนียน ที่อยู่ผู้รับ นี่ถ้าเกิดยิงไปตรงไหนมันขาดก็เอาสกอตเทปไปแปะทับเข้าไปครับ สมมุติว่าเกิดยิงไปตรงนี้เป็นรูปูดอย่างเงี้ยก็เอาสกอตเทปแปะไปปื๊ดครับอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ครับผมเท่านี้ครับผม หรือกลัวจะหลุดตรงนี้แล้วก็แปะไปสมมติอย่างเงี้ย แปะไปอย่างนี้อีกครั้งก็ไม่เป็นไรครับ คือทุกอย่าง มันมีทางไปทางนั้นนะครับผม อ่ะคราวนี้เนาะ ผมยังเหลือกล่องผึ้งอะไรตัวอะไรอีกอ่ะคราวนี้เราก็จะส่งได้แล้วครับ หน่อกล้วย โอเคครับสวัสดีครับผม jam aromdee จากสวนราชินีครับผม